2 เซนค่ะ
อ้าวครับ ตัวนี้
จามจุรีไม้แผ่นเดียว
จามจุรีไม้แผ่นเดียวกว้างเท่าไหร่นะ
ค่ะ กว้าง 72ค่ะ
72 ยาว
ยาว2เมตร50
2.50 เมตรหนา2นิ้วเหมือนกัน
หนา 2 นิ้วเหมือนกันค่ะ
ครับ มีอยู่2ตัวครับ ตัวนี้ขายเท่าไหร่ครับ
2 ตัวค่ะ อันนี้ขาย 15,000ค่ะ
ตัวละ15,000นะครับ
ขาสไตล์วินเทจ
ขาวินเทจแบบนี้นะครับ โอเค ท่านใดชอบตรงงานกับ ตัวเองก็โทรสอบถามได้ครับ
อันนี้ก็หน้าใกล้เคียงกัน ไม้ต้นเดียวกันค่ะ
เป็นไม้ต้นเดียวกันไม้แผ่นเดียวกันนะครับ
แผ่นเดียวกัน ราคาเท่ากัน
ราคา
15,000
15,000ดูสินค้าได้ที่ตำบลวังชมพู จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ
มีตำหนิปลายนิดหน่อย
ครับผม จะมีตำหนิปลานิดหน่อยนะครับ
ใส่ก็ดูไม่ได้ดี
หนา 2นิ้วเป็นไม้แผ่นเดียว ท่านใดสนใจสอบถามได้นะครับ
ไม้
มาดูสินค้าตัวจริงได้เลยนะครับ
มีตำหนิปลายนิดหน่อย
ครับมีตำหนิปลายตรงนี้นะครับ
เดี๋ยวซ่อมอันนี้ช่างเสร็จแล้วซ่อม
ครับเดี๋ยวซ่อมให้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ